สวัสดีเพื่อนชาว YouTube Facebook ทุกคนวันนี้กลับมาพบกับเอฟกันอีกแล้วกับช่องนี้ Beauty with Saranya Juice FFI เย้ก็วันนี้มาหน้าเปลือยแบบนี้ก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่ว่าถ้ามาหน้าเปลือยแบบนี้ก็เอฟก็จะมา how to เพื่อนได้ดูกันเอฟจะพยายามทำ how to ให้บ่อยขึ้นเนาะเพื่อนๆ request อะไรกันเข้ามาก็จะพยายามทำ how to ให้บ่อยขึ้นละกันนะจ๊ะก็วันนี้เอฟก็มีลุคเบาๆใสๆต้อนรับคนหน้าสิวเหมือนเอฟแบบนี้นั่นเองคือพักนี้ถ้าเป็น how to จะเป็น how to แบบใสๆเบาๆหมดเลยนะเพราะว่าหน้าเป็นสิวคือตอนแรกอะไม่อยากทำ how to ด้วยซ้ำแต่เผอิญว่าเนี่ยเดี๋ยวจะแต่ง how to เสร็จแล้วจะมีวิดีโออื่นต่อไงก็เลยไม่อยากหน้าเปลือยทำวิดีโออื่นให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวเพื่อนๆจะตกใจกันนั่นเองวันนี้เอฟก็เลยมีข้าวของมาเล่นกันก็เป็นข้าวของเดิมๆแหละไม่มีอะไรมากมายเนาะก็จะมาแต่งลุคก็คือว่า make up no make up นั่นเองก็คือว่าแต่งง่ายๆสบายๆทาแป้งเขียนคิ้ว ปัดแก้มทา tint แล้วก็แบบว่า shading นิดๆหน่อยๆก็คือไปโลดไปได้เลยนั่นเองก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะถ้าเพื่อนๆอยากดูกันแล้วว่าลุคนี้จะแต่งออกมาได้เป็นยังไงยังไงไปชมกันเลยตอนแรกเอฟขอเป็นแบบว่าฉีดสเปรย์น้ำแร่ ของโอกุมะอันเดิมนั่นเองทาเพื่อให้แบบว่าแต่งหน้าได้ง่ายขึ้นเพราะเอฟตอนนี้เอฟเป็นสิวและใช้ยารักษาสิวอะจะบอกว่า มันคงไม่เห็นกันหรอกนะคือหน้าเอฟลอกเป็นแผ่นเป็นขุยแบบลอกแบบคือแห้งตึงแบบ คือใครที่ใช้ยารักษาสิวคงจะรู้อยู่แล้วแหละว่าใครที่ใช้ยารักษาสิวมันจะแห้งมันจะตึงมากบอกเลยเนาะก็ เมื่อรอให้น้ำแร่ของเราซึมลงไปหน้าแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราใช้เป็นเจ้าตัวนี้เลยนี่การแต่งหน้า Make up no make up เราจะไม่ใช้แบบว่าอะไรหนักๆลงบนบริเวณใบหน้าเราใช้เป็น Bright CC Cream จาก Beauty Cottage ตัวนี้ดีงามพระราม8บอกเลยคือแบบ ปกปิดมีความปกปิดมีความมีอะโลเวล่ามีความเป็นครีมกันแดดด้วยตั้ง50บวก PA 3บวกเข้าด้วยกันก็คือว่าเป็นอะไรที่ดีงามเป็น favorite ของเอฟด้วยอันนี้ก็บีบมาแบบว่า พอประมาณก็ประมาณนี้เอฟจะใช้ประมาณนี้แล้วทาทั่วทั้งใบหน้าลงไปเลยนะจ๊ะก็แต้ม5จุดแล้วทาลงไปเลย แบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ลืมบอกไปเอฟใช้เป็นเบอร์เข้มสุดของเขานะเบอร์2ใช้เป็นเบอร์2เบอร์เข้มสุดของเขาเขามีเบอร์1กับเบอร์2 2เบอร์ลองไปดูกันนะจ๊ะ เมื่อเอฟลงแบบนี้เสร็จไปเรียบร้อยเอฟขอคอนซีลเลอร์ใต้ตาสักเล็กน้อยแพนด้าหนักมากจริงก็ใช้อันเดิมแหละของคอลเลกชันตัวนี้ซึ่งตาหายเกลี้ยงหมดแล้วเอฟใช้เป็นเบอร์3เป็น Warm Medium นั่นเอง ก็ทาลงไปใต้ตา เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต่อไปเป็นคนหน้ามันถ้าใครแบบเป็นคนหน้าแห้งหรืออะไรก็ let's go แบบนี้ได้เลยนะแต่เอฟเป็นคนหน้ามันไปแบบนี้ไม่ได้จริงๆเอฟจะใช้เป็น Ingrid Cosmetic เป็น HD Transparent นั่นเองเป็น แป้งไม่มีสีนั่นเองเนาะก็ปัดให้ทั่วบริเวณใบหน้าเลย ผิวก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแต่งแค่นี้แหละ ขั้นตอนผิวของเอฟเนาะต่อไปมาถึงขั้นตอนการเขียนคิ้วดีกว่า เขียนคิ้ววันนี้เอฟทำแค่2ขั้นตอนก็คือว่าใช้ที่เขียนคิ้วแบบดินสอแล้วก็ปัดด้วยมาสคาร่าคิ้วคือจบเลย ดินสอเขียนคิ้วตัวเดิมเหมือนกัน Cosluxe Slim Brow สีน้ำตาลแบบนี้น้ำตาลเข้มๆแบบนี้สีเป็นแบบประมาณแบบนี้เนาะก็เขียนตามโครงคิ้วใครโครงคิ้วมันเลยก็ let's go เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เลยเคลือบสีคิ้วให้เข้ากับสีผมสักเล็กน้อยก็ใช้เป็นซิลนาตัวนี้เนาะก็เบอร์2ปกติที่ใช้กันอยู่บ่อยๆเนาะก็ปัดเลย ก็ต่อไปจะเป็นการแต่งตาแล้วแต่งตาบอกเลยใช้อายแชโดว์สีเดียวเท่านั้นแต่ว่าเอฟขอลงเป็นอายแชโดว์ base ก่อนเพราะว่าเป็นคนหนังตามันอะเดี๋ยวมันจะแบบไม่รอดอะเดี๋ยวมันจะเยิ้มแล้วมันจะดูไม่เป็นธรรมชาติก็เป็นของ Essence อันเดิมนั่นเอง ได้แบบนี้เสียเสร็จเรียบร้อยเกลี่ยเรียบร้อยแล้วก็จะใช้เป็นอายแชโดว์สีเดียวนี่แหละเป็นของ Cathy Doll 8.2 Second Fall in Love Eyeshadow เป็นเบอร์7 Romantic Pink แบบนี้ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นี่ลักษณะเป็นแบบนี้คือใช้บ่อยมากจริงอันนี้คือใสๆเลยก็คือว่าทาให้ทั่วเปลือกตาไปเลย ตัวนี้แหละเขียนขอบตาล่างเขียนตรงบริเวณหัวตาด้วยให้มันวิงวิง ใช้กับพู่กันนี่แหละ นั่นเองส่วนอายไลเนอร์ไม่วิงวันนี้อายไลเนอร์เอฟจะไม่วิงไม่อะไรทั้งนั้นเอฟจะเขียนแบบเส้นบางๆติด ขอบตาบนเลยจะไม่วิงไม่อะไรเลยก็เขียนแค่มาสุดแค่หางตาของเราเอฟใช้เป็น Etude Oh My Eye ตัวนี้กำลังเป็น favorite เลย คือดีงามมากลักษณะเขียนไปเลย เป็นที่เรียบร้อยแล้วคือไม่วิงไม่อะไรเลยคือแบบเขียนชิดขอบขนตาไปเลยนั่นเองต่อไปเอฟจะมาดัดขนตาแล้วปัดขนตานั่นเองดัดขนตาแล้วปัดขนตาโดยปัดขนตาใช้ของเป็น Maybelline ไม่ใช่ Maybelline Mistine Big Eye ตัวนี้นั่นเองก็ดัดขนตาก่อน แบบนี้แล้วก็ปัด เจ้าตัวนี้ ประมาณนี้เรียบร้อยแล้วก็ถ้าใครที่ชอบหนาอันนี้อาจจะไม่โดนใจนะเพราะมันไม่ได้เพิ่มความหนาเลยแต่ถ้าเป็นความยาวมันฟรึมมากจริงอันนี้ถูกและดีลองเลยนะจ๊ะต่อไปมาเป็นงานแก้มงานแก้มของเป็นสีละเลื่อนละเลื่อนและการใช้เป็นเจ้าตัวนี้เป็น ลักษณะมันไม่ใช่ Canmake นะมันเป็นของ ACC นั่นเองเป็นลักษณะที่แบบว่าเป็นเบอร์06เป็น AAC Shimmer Blush นั่นเองลักษณะมันจะคล้ายๆกับของ Canmake นี่มันจะเป็นอย่างนี้เอฟจะปัดวนเลยนะเอฟจะปัดรวมเลย แล้วก็ปัดรวมแบบนี้แล้วก็แตะบริเวณหน้าแก้มยิ้ม
ละเลื่อละเลื่อแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ makeup no makeup ก็แบบหน้าบุม แบบกิน บอกกินสตรอเบอรี่กินแบบว่ามะเขือเทศมาประมาณ10 ลูกหน้าแบบประมาณแบบนี้แบบอุ๋ยอมชมพูเกิดตื่นมาก็เป็นแบบนี้เลย ดูสุขภาพดีจากข้างในอะไรประมาณนี้ก็ปัดพอเบาๆมือแบบให้หน้าแบบยิ้มแล้วแบบเหมือนลูกมะเขือเทศอยู่ตรงนี้ อย่างนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอสั่นสักเล็กน้อยขอสั่นสักเล็กน้อยเดี๋ยวหน้ามันจะปลีกจะแบนไปก็ใช้เป็นเจ้าตัวนี้เป็นของ Mikara Triple Color Bronzing Powder นั่นเองเป็นเจ้าตัวนี้เอจะใช้เป็นเบอร์สีอ่อนตัวนี้ ไล้จมูกโลดใช้กับแปรงหัวพุ่มๆแบบนี้ก็
ใช้เป็นสีอ่อนๆเพราะว่ามันจะได้ไม่ดูเอิกกระเลิกกันไปและได้ดูแบบว่าไม่แบบโอ้โหยเธอทำไรดั้งมาเป็นเส้นเลยใช่ไหมอะไรประมาณนี้ก็คือแบบใช้สีอ่อนๆเอาเนาะต่อไปเรามาขอกรอบหน้าสักเล็กน้อยโดยใช้เป็นสีน้ำตาลตรงนี้ตรงกลางตรงนี้ กรอบหน้าแบบนี้แล้วเบาๆไม่ได้เยอะแยะแล้วมาเรามาไฮไลท์แบบว่าให้หน้าดูฉ่ำวาวแบบอุ๊ยฉันไม่ได้หน้ามันนะฉันหน้าฉ่ำวาวเป็นสาวเกาหลีอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ ขอย้ำว่าให้เบาๆนะ
เพราะเดี๋ยวแบบมันจะแบบ คนเขาแยกไม่ออกนะระหว่างหน้าเงากับหน้ามันอะคือชะนีไทยแบบเดี๋ยวนี้ฝ้าไฮไลท์แรงมากแล้วผู้ชายก็ไม่รู้ฝอก็ไม่รู้ว่าไอ้ผอก็ไม่รู้ว่า แบบว่าเธอหน้ามันเหรอเธอซับหน้าหน่อยไหมอะไรแบบนี้แต่คือฉันไม่ได้หน้ามันฉันคือฉันไฮไลท์มาอะไรประมาณนี้ก็ลงแก้มเล็กน้อย
ตายังแบบวิ้งไม่ค่อยพอก็เอานี่แหละไฮไลท์นี่แหละลอง แล้วก็ ใส่ลงไป ลักษณะแบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วประมาณนี้แหละขั้นตอนสุดท้ายของเรามาทาปากกันเลยดีกว่าเอฟจะใช้เป็นเจ้าตัวนี้ใช้เป็น tint เป็นของ Dear Darling Tint ของ Etude นั่นเองเป็นสีชมพู ก็เป็นลักษณะแบบนี้ก็ทาเลย
อันนี้เกลี่ยให้ดูไปละเรื่อยเรื่อย งานสายติ้นก็มา makeup no makeup งานสายติ้น
แล้วก็จะใช้เป็นเจ้าตัวนี้ทับอีกทีนึงเนาะเป็นของ Sivanna Color เป็น Discolor เป็น Discoloration Jelly ตัวนี้นั่นเองเอฟใช้เป็นเบอร์ A05 นั่นเองเป็นของ Sivanna หลับเป็นแบบนี้เป็นเนื้อเจลลี่มันไม่ได้มีสีออกสีแบบเล็กน้อยอะไรเงี้ยก็ ทาทับลงไป
เสร็จเรียบร้อยแล้วฟริงลุค Makeup No Makeup by หนูเอฟนั่นเองเนาะเป็นประมาณแบบนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายคือแต่งง่ายมากจะเป็นแบบมือใหม่หัดแต่งยังแต่งได้เลยแต่เดี๋ยวขอฉีดน้ำแร่ก่อนละกันขั้นตอนสุดท้าย
สดชื่นแจ่มใสขึ้นมาทันทีในการฉีดน้ำแร่ลงไปก็เป็นประมาณแบบนี้ใช้เครื่องสำอางแบบถูกๆทั้งนั้นเลยนะคือจะเห็นว่าไม่ได้มี counter brand อะไรเลยก็แบบว่าแต่งเพื่อแบบน้องๆนักศึกษานะเผื่อใครจะอยากแบบ มือใหม่หัดแต่งหรืออะไรประมาณนี้หรือไม่ก็แต่งไปมหาลัยก็ได้นะลุคนี้เก็บ create แบบเบาๆสบายๆอะไรอย่างงี้ถ้าแบบขนตาดูเยอะไปก็ไม่ต้องปัดขนตาอะไรประมาณนี้เปลี่ยนสีลิปสีแก้มเอาแล้วแต่ตามใจชอบเลยก็การแต่งหน้ามันก็ไม่ได้ fix อะไรมากมายเนาะก็ประมาณนั้นเลยก็ลุคนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสวยไหม สวยใสแบบนี้ก็ยังไงก็ขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยละกัน Saranya.ffi แล้วก็มี Facebook Fanpage ด้วยชื่อเดียวกับช่องนี้เลย Saranya.ffi มี Instagram กับ Twitter ด้วยขนาดช่องทางไหนสามารถค่อยพูดคุยกันได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์รายละเอียดทุกอย่างไว้ด้านล่างให้เนาะก็ฝากติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องทางนี้ของเอฟด้วยนะวันนี้ดูเบิกบานล่าเริงเป็นอะไรไม่รู้ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแหละวะก็อยากให้เพื่อนติดตามแบบนี้ตลอดไปขอบคุณทุกคำคอมเมนต์จริงๆขอบคุณทุกไลค์แล้วก็ขอบคุณทุก dislike ที่ dislike และให้เอฟรู้ว่าวิดีโอนี้เอฟต้องมีการปรับปรุงต้องมีทำอะไรให้มันดีขึ้นกว่าเดิมขอบคุณทุกคำติ ขอบคุณจริงๆจะได้มาปรับปรุงแก้ไขเนาะสำหรับเอฟแล้วใครชอบใครไม่ชอบไงเอฟแบบว่าเอฟแคร์คนที่ชอบนะเอฟแคร์คนที่ชอบเอฟพยายามทำวิดีโอให้ดีที่สุดส่วนคนที่ไม่ชอบเอฟก็จะไม่คิดก็จะปล่อยผ่านไปใครว่าเอฟก็จะปล่อยผ่านไปถือว่า เขาเอฟอาจจะไม่ใช่สไตล์เขาเขาก็เลยไม่ชอบอะไรประมาณนี้คือการทำวิดีโอมันต้องมีไลค์แล้วมี dislike มันเรื่องปกติอยู่แล้วมีชมมีติมีอะไรเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเอฟพร้อมรับฟังความคิดเห็นของทุกคนเนาะก็ยังไงวิดีโอนี้ก็เอฟขอไว้แค่นี้ก่อนเลยกันกลับมาพบกับเอฟกันใหม่ได้ในวิดีโอหน้าแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยว่าวิดีโอหน้าจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับอะไรยังไงวันนี้เอฟขอไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะฝากลุคนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะจ๊ะแบ๊วๆรักนะไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย วันนี้มาทำวิดีโอที่ห่างหายไปค่อนข้างสักนานสักเล็กน้อยก็คือว่าอีบ้าเฮอนั่นเอง ซึ่ง ไปดูกันเลยดีกว่าว่าพอของค่อนข้างเยอะเหมือนกันไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้จะมาเห่ออะไรเพื่อนๆได้ดูกันบ้าง